สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วสวยๆย่อขาด้วย
สวัสดีจ้า
ย่อขาสวยๆ
ชมพู่สวัสดีหน่อยค่ะสวัสดีจ้า
เสียง เสียงครับ เสียง
ยัง
เสียงด้วยเสียงชมพู่ ย่าเร็วเสียง
เสียงไปแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะพาน้องชมพู่ไปไหนคะควาน
พาไปมัดป่าครับไม่มีหญ้ากินครับวันนี้
ไปมัดป่าไม่มีหญ้ากินนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาน้องชมพู่ไปหาที่นอนกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะพาน้องชมพู่ไปมัด
สูงเอาไอ้กั้นหน่อยเลยไอ้กั้นสูงก่อน
แถว ไหนไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอดูควานนะคะ จากนี้ไปที่มัดช้าง
ลงขาขึ้นสูง
ไกลไหมคะควาน
ขึ้นสูงเลยสูง อย่าให้ช้างยกล้อนะครับ
เดี๋ยวนะคะ ดูความสามารถก่อนนะคะ โอ้โหวิวสวยมากเลย
ยก ขึ้น ลงขาสูงเลย
โชว์พี่หน่อยเร็ว
ขึ้นเลยขึ้นสูง สูง
โอ้ <laughs> ได้แค่นี้หนัก <laughs> จากตรงนี้ไปที่มัดไกลไหมคะควาน
กิโลกว่าครับ
กิโลกว่าใช่ไหมคะ
โลครึ่งครับเดินไปนะครับ
เดินไปนะคะ กิโลกว่า เพราะว่าแถวนี้ไม่มีที่มัดแล้วอะค่ะ ต้องหาที่มัด ให้เขาดีๆหน่อย ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ วันนี้ก็มาเป็นมือกล้องให้ควาน1วันนะคะ พอดีว่างงานนะคะ เดี๋ยว จะตามพี่ควานไปนะคะ ระวังรถด้วยค่ะ ระวังรถด้วย ไปแล้วนะคะ เดินไปฝั่งนู้นนะคะ ข้ามถนนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขับมอไซค์อ้อมไปข้างหน้านะคะ นี่นะคะ เราก็มา จากน้องชมพู่ข้างหน้านะคะ เพราะว่าเราต้องขับมอไซค์มาตามหลัง
กินหญ้าไปเรื่อยๆครับกว่าจะถึงครับ
กินหญ้าไปเรื่อยๆนะคะ กว่าจะถึง
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ไหนยกมือดิบอกแม่ ยกมือโอ้ เดินต่อเลยชมพู่ เดี๋ยวจะกินหญ้าเขียวๆนะครับ อยากกินของอร่อยต้องเดินไกลๆหน่อยนะครับ
ต้องไปที่ประจำที่เขามัดนะคะ เพราะว่าตรงนั้นมันจะมีหญ้าเยอะอาจจะไกลหน่อย แต่ก็มีอาหารให้ เขาได้กินได้เลือกกินนะคะ ก็โอเคหน่อย ไปนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ้านจัดสรรนะคะ แล้วฝรั่งอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะเดินผ่านหมู่บ้าน ตรง แถวๆนี้ไปก่อนนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราตามน้องชมพู่ไปนะคะ แม่ควานเดินไม่ไหวต้องขับมอเตอร์ไซค์ตามนะคะ นะคะ เราก็มาดักรอน้องข้างหน้าแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแวะกินหญ้าเขียวๆก่อน ตอนนี้มาถึงกลางหมู่บ้านแล้วค่ะ แล้วก็เราจะออกจากถนนนี้ไปประมาณสัก เกือบ500 เมตรนะคะ ก็จะถึงที่น้องเขาอยู่ เขาผูกเขานอนนะคะ
รุดครับ กว่าจะถึงนะครับเอ็กบ่อยๆนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราตามน้องไปนะคะ นะคะ
แม่ละห้างยาน
ระหว่างทางก็แวะ จิกนี่จิกนั่นเข้าปากไปก่อนเนาะแม่ชมพู่ เห็นเขียวๆนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยว
อยู่ใกล้ๆที่พักก็จะมีแต่หญ้าแห้งนะครับ ออกมาข้างนอกหน่อยก็พอเขียวหน่อยนะครับ โอ้ย ไปอะไร โอ้ย โอ้ยดูระวังหัวนะ โอ้ย เออ
ไปนะคะ เนี่ยก็เดินอีกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะถึง ตรงที่น้องอยู่นะคะ ตรงที่มัดนะคะ เดี๋ยวเราตาม น้องไปต่อนะคะ นะคะ ถึงแยกสุดท้ายแล้วนะคะ แล้วก็เดินตรงไปนิดหนึ่งก็จะถึงแล้วนะคะ
แรงมากเลยนะครับวันนี้
ใกล้ถึงที่มัดแล้วเขาจะเดินเร็วนิดหนึ่ง
อากาศตอนเย็น ครับ
นะคะ ใกล้จะถึงที่แล้วน้องรีบเดินเลยนะคะ นะคะ เล็งหาที่นอนให้น้องแล้วนะคะ เข้าซอยไหนดี ได้ ต้นปาล์มนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ควานเล็งหา ที่จะมัดน้องแล้วนะคะแต่ดู ว่า จะมีอุปสรรคนิดนึงนะคะ ตรงที่เขามัดเขาเผาขยะ
มัวแต่ไปชั่วโมง
เขาเผาเป็นแบบเหมือนกับว่าต้นไม้ที่ตายแล้วเขาเผาอ่ะเขาเผาแล้วทีนี้มันก็
ไม่คิวอ่ะ
ไม่มีที่มัด ตรงไหนดีคะควานมีไหมคะ
มีตรงนี้กับตรงนี้
ตรงไหน
มีตรงนี้กับตรงนี้ครับ
ความน้อยรู้นะครับ
ควานน้อยรู้นะคะเพราะว่าเขามาบ่อย
มาบ่อยนะครับ
ตรงนี้เขาจะเอาขยะมาทิ้งเยอะแล้วทีนี้เขาก็เผาพอเผาเสร็จปุ๊บก็
เอาว่ามาผูกตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ต้นไม้มันเยอะ
จะไม่มีหญ้านะคะ เราก็ต้องหาที่แบบ ห่างๆ ไกลๆ
ก็
ตรงที่ไม่มีตรงขยะ ทิ้ง
เดี๋ยวเอานิ้วลงก่อนนะ โอเค
เอาละค่ะเดี๋ยว เลี้ยวไปฝั่งขวาก่อนนะคะ เลี้ยวไปดูก่อนนะคะ ว่าจะมี หญ้าพอให้น้องได้อยู่ได้นอนได้กินหรือเปล่าคืนนี้นะคะ ระวังน้ำนะนิว เดินมาดีๆเดินมา เดินมานิวเร็วๆ มีที่อยู่ไหมคะควาน มีไหมคะ
โอ้
ไม่คือเลยครับไม่คือ
ยัง
โอ้ไม่มีเลยเนาะ
ที่ไม่
สงสัยต้องกลับที่เดิมนะครับ
สงสัยจะต้องกลับใช่ไหมคะ ไม่มีเลยนะคะเพราะว่า จะมัดไว้ตรงนี้ก็กลัวเขามา
ไฟนะครับ
เผาไฟแล้วกลัวอันตรายนะคะ
ลงครับ มามามานี่มา
บอกแล้วครับให้ไป
อันตรายนะคะ
มาตรงนู้น
งั้นต้องพาน้องไปดู
เอา ลงครับ
แถวบ้าน หลังบ้านก็ได้มั้ง
ลุง
อย่าขี่
หลังบ้านก็ได้มั้งงั้นอ่ะ
พ่อด้วยพ่อยังขี่ด้วย
เดี๋ยวหาที่ใหม่นะครับ
โอ้ยอยากขี่
ไปหาที่ใหม่ก่อนนะคะไม่มี
พ่อ
โอเคค่ะ
พ่ออยากขี่ด้วย อยากขี่ด้วย
นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ควานเขาขี่ดูตรงที่น้องจะอยู่ได้นะคะ ว่าตรงไหน เพราะว่าตรงเมื่อกี้เขาเผาขยะค่ะเราไม่กล้าปล่อยให้น้องอยู่เพราะว่ามันอันตรายตอนค่ำตอนคืนไม่มีใครออกมาดูเพราะควานเองก็จะออกมาดูแค่ครั้งเดียวนะคะ ไปไหน ไปที่ไหนต่อคะควาน
ครับมีอีกที่หนึ่งครับ
มีอีกที่หนึ่งใช่ไหมคะ
มัดที่หนึ่ง
มีควานบอกว่ามีอีกที่หนึ่งเราต้องไปดูนะคะว่ามันจะมีหญ้าให้น้องกินได้ถึง ช่วง ดึกหรือเปล่า ไปนะคะเดี๋ยวเราลองตาม พี่ควานไปนะคะว่าเขาจะพาไปที่ไหน นะคะตอนนี้ก็ถึงมาดู
ไปนี่นะครับ
มาฟังทางนี้ไปทางนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ไปทางนี้นะคะ โอ้เดินไกลนะเนี่ย เราจำเป็นต้องพาน้องเดินไกลนิดหนึ่งนะคะเพื่อ หาที่ผูกที่ดีสำหรับเขาตอนกลางคืนเราจะได้ไม่ต้องห่วงเยอะ นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราตามพี่ควานไปนะคะ
ครับจะมัดที่โล่งตรงนี้นะครับ
ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอา น้องไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าตรงนี้โอเคที่สุดแล้วค่ะ ดูแล้วน่าจะปลอดภัยไม่มีอะไรนะคะ มีหญ้าพอได้กินนะคะ
เดินมาไกลแล้วครับ
เดินมาไกลแล้วค่ะเพราะว่ามันไม่มีหญ้าเลยมัน มีแค่นี้ก็ให้น้องกินไปก่อนเนาะ
จบเลย
โอเคนะคะเดี๋ยวเราขอจบคลิปก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาน้องไปมัดนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะกด Subscribe นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ